สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขนลุกเห็นครั้งแรกหนุ่มเดินป่าเจอตัวอะไรนอนกกไข่ก่อนเฉลยแม่ผู้เสียสละ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปขณะออกไปเดินป่าพบตัวอะไรลักษณะประหลาดไม่ค่อยได้พบเห็นขณะเหมือนนอนกกไข่ลักษณะใสมากจนมองเห็นข้างในพร้อมทั้งบรรยายว่าเข้าป่าจะพามาดูอะไรเหมือนงูเลยโดยมีชาวเน็ตเข้าไปดูคลิปจำนวนมากทะลุกว่าล้านครั้งก่อนจะโพสต์คลิปไปติดตามชีวิตของสัตว์ปริศนาดังกล่าวอีกครั้งเห็นชัดๆพร้อมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไข่เคลื่อนไหวเหมือนงูตัวเล็กๆโดยลูกอยู่ในไข่ใสเป็นลูกแก้วพร้อมทั้งเฉลยว่าเป็นเขียดงูซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้จักเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกพร้อมอ้างอิงข้อมูลว่าเขียดงูหรือเซซิเลียนแม่ผู้เสียสละเขียดงูเป็นสัตว์จำพวกคางคกไม่ใช่งูเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่งมีลักษณะโดยรวมของรูปร่างคือลำตัวเรียวยาวคล้ายงูหรือปลาไหลมีทั้งอาศัยอยู่บนบกในโพรงดินและในน้ำหางมีขนาดเล็กมากหรือไม่มีเลยส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวสัตว์แต่ละชนิดล้วนมีวิธีดูแลลูกน้อยที่เกิดมาด้วยวิธีที่แตกต่างกันไปเขียดงูตัวเมียเมื่อออกลูกแล้วจะไม่ยอมไปไหนจะคอยดูแลและให้อาหารลูกน้อยของมันจนกว่าลูกๆของมันจะหาอาหารเองได้แต่สิ่งที่มันใช้สำหรับเลี้ยงดูลูกๆของมันคือเนื้อหนังของมันเองโดยการให้ลูกของมันกัดแทะเนื้อหนังชั้นนอกของมันไปเรื่อยๆจนกว่าฟันน้ำนมของเหล่าลูกน้อยชุดแรกจะหลุดไปแล้วแทนที่ด้วยฟันแท้และสามารถหาอาหารเองได้ส่วนแม่เขียดงูนั้นนอกจากต้องทนเจ็บแล้วบางชนิดอาจสร้างชั้นผิวหนังขึ้นมาให้หนาขึ้นเพื่อที่ลูกของมันจะได้กัดกินเต็มปากเต็มคำยิ่งขึ้น
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ